ว่าแล้วก็ขออนุญาตนะครับ เฮ้อนะฮะ <laughs> อวดเสื้อ CR7 นะครับคริสเตียโนโรนัลโด เบอร์นะฮะเบอร์แท้ฟอนต์ยุโรปแบบ full option น่าเสียดายนะครับตอนที่ไปติดเนี่ยผมยังหาเสื้อแขนยาวไม่ได้แม่งหาโคตรยาก ตอนนี้แขนสั้นก็ ของเริ่มขาดตลาดเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะไซส์หล่อนะฮะไซส์ M ไซส์ L เนี่ย ท่านผู้ชมครับช่วยกันกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องท่านผู้ชมส่วนใหญ่ที่มารับชมคลิปนี้นะครับยังไม่ได้กดติดตามนะผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับทุกคน ใครที่มีเสื้อแมนยูแล้วสนใจนะครับไปติดพวกเบอร์แท้นะย้ำว่าเป็นเบอร์แท้นะครับ Full Option มีองค์มีอาร์มนะฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกตบปากกัน ปากไม่ดี <laughs> ไปติดได้ที่แฟนเพจเสื้อบอลแท้ 100% นะตอนนี้ของเขาน่าจะยังมีในสต็อกอยู่นะครับพี่ครับถ้าซีดานมาคุมแมนยูอาจจะทำให้ป็อกบาอยู่ต่อก็ได้ครับ หลังจากนี้จะเป็น loop โอเล่ <laughs> สงสารคู่แข่งหลังจากนี้ถ้าเกิดเข้า loop ได้นี่ผมบอกได้เลยว่าใครก็หยุดน้าแกยากนะฮะ เจ็บปวดที่สุดอยากเห็นฟานเดอเบกมากกว่านี้ไม่รู้นะถ้าไม่ใช่โอเล่น้องน่าจะดีกว่านี้น้องเสียเวลาฟรีๆ2 ปีเลย เหนื่อยและเหนื่อยจริงๆผมว่านะฟานเดอเบกอะเข้ากับทีมที่ มีระบบการเล่นนะครับ ชิ่งบอลนักเตะเคลื่อนที่มากกว่านี้ เอาง่ายๆนะครับผมว่าถ้าเกิดไปอยู่ในมือของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยฟานเดอเบกจะเด่นมากผมอยากเห็นฟานเดอเบกได้ลงเยอะขึ้นมากกว่านี้เห็นแล้วสงสารแทนเสียดายของดีหมด ถ้าซื้อมหาเทพเวลเบรก <laughs> มาได้แชมป์แน่ครับพี่อาร์มหน้าทั้งคาวนี่ทั้งโดไม่ห่วงแล้วห่วงแดนกลางเนี่ยเหงาเหงา โดครับเวลาทีมแพ้ก็บ่นตลอดนะตั้งแต่มาดริดไปจนยูเวนตุสนี่ถูกต้องนะครับโอเคก็สำหรับข่าวแมนยูไนเต็ดนะครับวันนี้มีอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะครับ ArmMear นะฮะ เริ่มกันที่บทให้สัมภาษณ์แรกนะครับดีนเฮนเดอร์สันล่าสุดเนี่ย ไปเป็นมือ2แล้วนะครับหลังจากที่ดาบิดเดคีอางัดฟอร์มนะครับหลวงปู่เดรุ่นมีกวยไม่แพ้กลับมาได้และถึงแม้ว่าจะเสียประตูทุกนัดนะครับแต่ว่าเดคีอาเนี่ยฟอร์มโดดเด่นมากๆทำให้น้องดีนครับ ต้องยอมรับนะฮะสภาพมือ2นะตอนนี้นะครับซึ่งน้องดีนเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าในช่วงต้นซีซั่น โอ้โหหนักเลยนะฮะติดเชื้อไวรัสทำให้ไม่สามารถลงสนามได้นะครับแล้วก็เป็น DKR ที่ฉกฉวยโอกาสนะตอนนั้น งัดฟอร์มเก่งกลับมาได้นะครับดีนเฮนเดอร์สันนะครับกล่าวว่า มันเป็นช่วงเวลาอันยากลำบากหลายเดือนเลยนะแต่ณตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ผมกลับเข้ามาคืนสู่ทีม มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆผมรู้สึกมีความมุ่งมั่นแน่นอน เมื่อช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมาผมโชคร้ายที่ป่วยแต่ณตอนนี้ ผมจำเป็นที่จะต้อง ก้มหน้ารับ แล้วก็พยายามเค้นฟอร์มกลับมาให้ได้เมื่อได้รับโอกาส ตอนนี้ผมรู้สึกดีมากๆนะอยากที่จะลงสนามเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ผมเชื่อว่าผมยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุด ในการลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ทว่าย้ำอีกครั้ง ผมรู้สึกดีมากๆรู้สึกพร้อมแล้วนะที่จะ แย่งตำแหน่งตัวจริงหวังว่าผมจะได้รับโอกาสแล้วก็สร้างผลงานจากเกมเหล่านั้นให้ได้ โอเคก็สำหรับดีนเฮนเดอร์สันนะครับลงสนามไป1นัดนะในเกมคาราบาวครับแต่ว่าก็ตกรอบไปแล้วนะครับ ผมได้บ่นไงว่าแบบแม่งไม่ควรตกรอบเลยนะครับเพราะว่าอะไรการที่มึงรีบตกรอบเนี่ย ทำให้โปรแกรมนะครับที่บรรดาตัวสำรองจะได้รับโอกาสในการลงสนามเนี่ยมันหายไป1รายการ แต่เข้ารอบไปก็เจอซิตี้นะ <laughs> ตึงอยู่ดีในขณะที่นะเดอะไวท์ยอร์กนะครับพูดถึงนายอร์กทีไรหน้าน้าแอนดี้โคเนี่ยต้องลอยมานะครับเข้ามาแบบแพ็คคู่ตลอดแต่คราวนี้นะครับเดอะไวท์ยอร์ก มาคนเดียวนะให้สัมภาษณ์นะครับ ออกมาเตือนสติอองโทนี่มาซิยานะครับว่าต้องรีบนะฮะปรับปรุงฟอร์มการเล่นของตัวเอง ให้ได้โดยเร็วนะครับมีความกระเฮี้ยนกระหือรือหน่อยเฮ้ย มาซิยาว หากคุณลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ และฟอร์มของคุณเนี่ยมันตกลงไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามคุณจำเป็นที่จะต้องทุ่มเทและพยายาม ที่จะรีดฟอร์มของตัวเองกลับมาให้ได้หากหวังว่าจะอยู่กับทีมต่อไปอะนะ ไม่ต้องสงสัยเลยผมเชื่อว่ามาซิยาวเนี่ยเขามีพรสวรรค์ที่ เต็มเปี่ยม นะเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขามีความสามารถตามที่ทีมต้องการแต่ณตอนนี้เขาไม่ใช่ตัวเลือกแรกเขาจำเป็นที่จะต้องกลับเข้าสู่ฟอร์มเดิมให้ได้อีกครั้งหนึ่งเขาต้องมีความกระตือรือร้น เดี๋ยวไว้ยอกกล่าว นาเพิ่งรู้ใช่ไหม <laughs> แฟนผีเนี่ยเขาด่ากันมาปี2ปีแล้วก็สำหรับมาซิยาวนะครับปีที่แล้วนะฮะยิงไปได้ทั้งหมด7ประตูแล้วก็ปีนี้เพิ่งทำประตูแรกได้นะครับในเกมพบกับเอเวอร์ตันในขณะที่กาเบรียลอักบอลลอฮอนะครับพูดถึงอักบอลลอฮอหน้ายอนคาริว คู่หูกองหน้านะครับสมัยลงเล่นด้วยกันที่แอสตันวิลล่าลอยมาเหมือนกันนะฮะ อักบอลลอฮอนะครับกล่าวถึงปัญหาแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสกอตแม็กโทมิเน่ผมเชื่อว่าเขาทำได้ดีกว่าเฟสอย่างชัดเจนตอนที่เฟสได้บอลเนี่ย นะตอนที่เขาได้ครองบอลเขามักที่จะจ่ายบอล ออกไปแบบมั่วๆซั่วๆซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นการจ่ายบอลเสีย ไปฝ่ายตรงข้ามซะมากกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะมีหน้าที่ ไหลบอลคืนจากคู่แข่งเหมือนกับอลันแล้วก็ดูคูเล่ของเอเวอร์ตันแต่เฟสเนี่ยแทบที่จะไม่เคยทำได้เลยผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไม เขาถึงยังได้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้ผมอยากเห็นโอกาสของเจสซี่ลินการ์ดในการลงสนาม หรือบางทีโอเลกุน่าโซชาควรที่จะให้โอกาสดอนนี่ฟานเดอร์เบกบ้างตะกี้พูดถึงฟานเดอร์เบกใช่ไหมผมมีข่าวของอนาคตฟานเดอร์เบกด้วยนะครับรายงานข่าวจากร็อบดอสันนะฮะ tier 3 ESPN โอเลกุน่าโซชาครับ ไม่มีความเต็มใจนะที่จะปล่อยดอนนี่ฟานเดอร์เบกออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคม ถึงแม้ว่าโอกาสในการลงสนามนะครับ ของกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย มันจะไม่ได้เยอะแล้วก็สถานการณ์มันไม่ได้ดีขึ้นก็ตาม คือไม่ได้เต็มใจนะฮะไม่ได้อยากปล่อยฟานเดอร์เบกออกจากทีมไปในช่วงมกราคมถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าฟานเดอร์เบกเนี่ยอยากที่จะ ย้ายทีมก็ตามนะครับ โดยโซชานะครับมีความกระตือรือร้นนะฮะที่จะรักษาทีมของเขาครับให้อยู่ครบทุกคนนะครับจนจบซีซั่นเสียก่อนค่อยตัดสินใจ เกี่ยวกับผู้เล่นนะครับว่าใครจะได้อยู่ต่อนะ ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ถ้างั้นเนี่ยฟานเดอร์เบก โอ้โหแย่แล้ว <laughs> ถ้าเกิดยังไม่ได้ลงเล่นอีกนะครับผมว่าโอกาสที่จะไม่ได้ติดทีมชาติฮอลแลนด์ ยาวๆเลยมั้งรอบนี้ ถ้าเกิดไม่ใช้น้องมันก็ปล่อยน้องมันไปเถอะนะครับโซชา ไซมอนสโตนนะครับ tier 1สายตรงแมนยูจาก BBC เผยข่าวดีครับผม ของฟานเดอร์เบกนะฮะ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นโอกาสทองของดอนนี่ครับเนื่องจากเฟสนะครับ แล้วก็เอดิสันคาวานี่ด้วยแต่ผมเน้นที่เฟสแล้วกัน <laughs> อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่พบกับเลสเตอร์นะครับเนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติมันกระชั้นชิดมากครับกับโปรแกรมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ หลังจากพักเบรกกลับมาก็เจอกับเลสเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งนั่นทำให้ เวลาที่ทั้งคาวนี่แล้วก็เฟสเนี่ย จะได้พักผ่อนหรือว่าฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับไม่เพียงพอ มีแนวโน้มสูงนะครับที่ทั้งคู่จะไม่พร้อมนะหรือว่าจะไม่ได้มีชื่อนะครับ ที่แมนยูพบกับเลสเตอร์ ผ่านเรื่องของฟานเดอร์เบกไปแล้วนะครับต่อไปเป็นเรื่องของเอดิสันคาวานี่กันบ้างเพราะตะกี้พูดถึงคาวานี่ ถ้าเกิดอัดคลิปเมื่อวานนี้จะได้เป็นพาดหัวข่าวนะครับ เอดิสันคาวานี่ครับยืนยันนะฮะสยบข่าวลือที่ว่าจะย้ายออกจากแมนยูครับในช่วงเดือนมกราคมหลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริด แล้วก็บาร์เซโลนาด้วย เอดิสันคาวนี่กล่าวว่า ในโลกของฟุตบอลเนี่ย คุณจำเป็นต้องเตรียมพร้อมนะ เสมอในการลงสนามบางครั้ง คุณอาจที่จะได้ลงเล่นเยอะคุณอาจที่จะได้ลงเล่นน้อยผู้จัดการทีม จะเป็นคนตัดสินใจเองแต่นั่น ไม่ได้ทำให้การทำงานหนัก ของผมเนี่ย มันลดลง ผมต้องสม่ำเสมอ ต้องทำเพื่อทีม แล้วต้องทำเพื่อผลการแข่งขัน พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเพิ่งที่จะเริ่มต้นนะมันเพิ่งที่จะเริ่มซีซั่น ผมอยู่ที่นี่ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้วก็พูดถึงกระแสข่าวที่ว่าจากการย้ายทีมเข้ามาของพี่โดนะครับทำให้คาวานี่เนี่ยได้ลงสนามน้อยลงจนเกิดอาการไม่ happy อยากย้ายทีม คาวานี่กล่าวว่าไอ้ข่าวแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ในวงการฟุตบอล มีการถกเถียงพูดคุยกันแบบนี้บ่อยๆเราก็แค่ไม่เห็นที่จะต้องไปให้ความสนใจอะไร ให้ความสำคัญอะไรอย่าไปสนใจเลย ผมรักที่นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และจะอยู่ที่นี่จนครบสัญญา เคลียร์นะ ตลาดหน้าหนาวมกราคมนี้ครับอาจจะเป็นตลาดที่แมนยูเนี่ย ซื้อแบ็คขวาก็ได้ มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่จะใช้ตังค์นะในช่วงตลาดหน้าหนาวปีใหม่นี้นะครับ น่าจะไม่ใช่เรื่องของกองกลางตัวรับ น่าจะเป็นแบ็คขวานะที่อาจจะมีลุ้นย้ำว่าอาจจะมีลุ้นนะครับโดยทีมแมนยูนะครับเคยมีความพยายามที่จะ ซื้อตัวทริปเปียร์เข้ามาในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่เนื่องจากแอตเลติโกมาดริดทีมตราหมีเนี่ย ยืนยันนะครับว่าต้องจ่ายที่ราคานะครับค่าฉีกสัญญา40 ล้านยูโรขออภัย นั่นทำให้แมนยูล่มดีลไปนะฮะดีลล่มไม่ไหวแพงเกินไปรอซัมเมอร์ปีหน้าดีกว่า แต่จากผลงานล่าสุดของอารอน วาบิซาก้านะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มาตรฐานเดิมนะครับถือว่าตกลงไปพอสมควรเลยนะ ส่วนเดียโก้ดาโล โอ้โหเกมเจอกับบียาเรอัลนะฮะเรือดำน้ำสีเหลืองแม่งไม่ได้เรื่องเลยเป็นบ่อ นั่นทำให้โซชาครับต้องการที่จะหาตัวแทนนะฮะ มากดดันครับวาบิซาก้าหรือไม่ก็ให้ลงแทนไปเลยแล้วกัน หากว่าฟอร์มไม่ดีขึ้นอยู่ผ่านกล้องด้วยหากว่าฟอร์มไม่ดีขึ้น อยากจะซื้อทริปเปียร์ครับในช่วงเดือนมกราคมนะอันนี้ก็ข่าว tier ไม่ได้สูงมากแต่ว่าน่าสนใจนะปกติแล้วเนี่ย กลไกของตลาดซื้อขายนักเตะมันจะเริ่มนะครับมาจากพวกสื่อ tier ล่างๆก่อน ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับนี่เพิ่งเดือน10เองนะ ถ้าเกิด ใกล้นะครับถึงช่วงปีใหม่แล้วยังมีข่าวกับทริปเปียร์อยู่ผมว่าแมนยูเนี่ยอาจจะไปเอาแบ็คขวามาก็ได้ในช่วงเดือนมกราคมนะครับนานๆได้อ่านข่าว BBC สักทีนะครับ tier หนึ่งของกองเกร็ด รายงานข่าวบอกว่าพี่น้องตระกูลเกลเซอร์ครับได้ขายหุ้นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกไปอีก 9.5 ล้านหุ้นครับเป็นมูลค่าทั้งสิ้น137 ล้านปอนด์หรือประมาณ 6,165 ล้านบาทซึ่งหุ้นดังกล่าวเนี่ยเป็นของเอ็ดวินแล้วก็เควินเกลเซอร์นะครับสองพี่น้องในตระกูลเกลเซอร์ แต่เงินทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ137 ล้านปอนด์เนี่ยไม่ได้เข้าสโมสร อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าจะขายหุ้นไปแล้วบ้างบางส่วนแต่ตระกูลเกลเซอร์ก็ยังคงถือหุ้นของสโมสร 69% อยู่ดี หลายคนสงสัยว่าอาร์มถามจริงเขาขายหุ้นทำไมแล้วขายไปเนี่ยมันได้อะไร การขายหุ้นดังกล่าวเป็นไปตามข้อตกลงนะครับที่คุยไว้กับแฟนบอลแมนยู ในแฟนฟอรัม เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาตระกูลเกลเซอร์เนี่ย เป็นโจเอลเกลเซอร์ที่เข้าประชุมในวันนั้นเข้าสัญญาไว้ว่าจะแบ่งขายหุ้นการถือครองสโมสรนะครับบางส่วนให้กับผู้สนใจในวงกว้างผู้ที่สนใจที่จะซื้อหุ้นแมนยูเนี่ยหลังจากที่มีการประท้วงนะครับเรื่องการจัดตั้งซุปเปอร์ลีกแล้วก็มีแฟนบอลบุกเข้าไปในสนาม และแฟนฟอรัมเนี่ยนะครับผม แฟนบอลแมนยูก็ ยื่นข้อต่อรองไปว่าเฮ้ย คุณจะทำอะไรเพื่อสโมสรบ้าง สรุปเลยคือตระกูลเกลเซอร์นะครับตัดสินใจที่จะขายหุ้นนะโดยการแบ่งขายหุ้นนะครับจะทำให้ผู้สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาถือครองหุ้นบางส่วนของสโมสรได้มากขึ้นและลดจำนวนหุ้นใหญ่ของตระกูลเกลเซอร์ลงไปเล็กน้อยนะครับ ก่อนจะไปฟังปิดท้ายคลิปนะครับผลฟุตบอลอุ่นเครื่องเมื่อวานนี้ที่อุ่นเครื่องกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับอดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยสกอตแม็กโทมิเน่รายงานข่าวจาก The Athletic UK Tier 2 สกอตแม็กโทมิเน่ครับผมกำลังทำงานร่วมกับทีมงานสตาฟโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นไมเคิลคาริกแล้วก็คีแรนนะครับแมคเคนนา เพื่อพัฒนาเกมการเล่นนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในระบบ 4-3-3 แสดงว่าจะใช้ 4-3-3 ซึ่งทดลองใช้ไปแล้วนะครับในเกมที่พบกับบียาเรอัล และก็เละเทะที่ผายเลย <laughs> สุดท้ายก็ปรับมาเล่น 4-2-3-1 เหมือนเดิมยังมีความพยายามนะครับที่จะเล่น 4-3-3 ให้ได้ แต่ยังเล่นไม่ได้ไง ปีนี้นะครับผมปีศาจแดงมีปัญหาครับในแดนกลางไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เกมนะครับ โดยเฉพาะการเข้าตัดฟาวล์การเข้าตัดเกม เวลาโดนสวนมาเนี่ยปล่อยตลอดเลยนะครับบางทีแผง back four ก็ ไม่สามารถที่จะช่วยได้ปล่อยหลุดมาขนาดนั้นจริงไหม โดยโซชานะครับเลือกใช้แม็กเฟสเป็นคู่หูในแดนกลางในระบบ 4-2-3-1 เนื่องจากต้องการที่จะให้ช่วยนะครับปิดรอยรั่วตรงนี้ ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยทำให้แม็กโทมิเน่นะครับต้องทำงานร่วมกับไมเคิลคาริกและก็แม็กเคนนา ในการเล่นเกมรับนะครับในการเขาเรียกว่าฝึกการออกบอล back to basic โอ้โห สโมสรนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชุดใหญ่มึงยังต้องฝึกพวก back to basic การจ่ายบอลตายแล้ว ไล่ของพวกนี้ทำไมไม่ทำแต่แรกว่า จริงไหมครับ ผมอ่านครั้งแรกแล้วผมตลก ผมฮาแตกเลย <laughs> และแม็กโทมิเน่เนี่ยเป็นนักเตะที่ชอบทำเกินกว่าหน้าที่ เป็นกองกลางตัวรับที่ไม่ชอบอยู่ตำแหน่งตัวเอง ชอบเติมขึ้นหน้า ด้วยความที่เป็นกองหน้าเก่าไง แล้วบางทีเติมเกมเนี่ยลงไม่ทัน ก็ต้องรอดูนะครับว่าการฝึกซ้อมนะครับ ครั้งนี้ของแม็กโทมิเน่นะ โดยไมเคิลคาร์ริกแล้วก็แมคเคนน่านะครับจะสามารถพัฒนาทำให้แม็กโทมิเน่เนี่ยกลายร่างเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ เล่นได้คนเดียวนะครับผม ในระบบ 4-3-3 หรือแม้กระทั่ง 4-2-3-1 คนเดียวได้หรือไม่ แต่ผมดูแล้วลำบากซะเหลือเกินนะฮะ เอาง่ายๆนะครับ การจ่ายบอลขึ้นหน้าเนี่ย เพื่อนว่างแท้ๆ มึงยังส่งออกแบ็คเลยชิบหาย เขาตีรถป่าหลายรอบแล้ว ไม่มีบอลแนวลึกเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจากลากันไปนะครับ อันนี้เป็นผลอุ่นเครื่องเมื่อวานนี้ แบบปิดสนามนะครับ ไม่ได้ให้แฟนบอลเข้ารับชมเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สามารถเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะ โดยแมนยูเอาชนะแบล็กเบิร์นไปได้ 3-0 ส่วนสกอร์นะครับ ได้รับการยืนยันจากรอรี่วิทเวลนะฮะ นักข่าวเดียติก UK ว่ามาคัสแรดฟอร์ดเหมาคนเดียว 2 ประตู โดยเป็นการลงสนามนะครับ ทั้งหมด 60 นาที 1 ชั่วโมงครับ ยิงได้ 2 ลูก ถือว่าใช้ได้นะ เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บไหล่นะครับ แล้วก็ลงเรียกสภาพความฟิต ลงเรียก match fitness ในเกมนี้ ส่วนคนยิงประตูอีก 1 ลูกนะครับ เขาไม่มีการยืนยันว่าใครเป็นคนยิงนะ เขาบอกแค่แรดฟอร์ดยิง 2 ลูกนะครับ แต่อีก 1 ลูกเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าใครยิง ผมไปเช็คจากคอมเมนต์แฟนบอลต่างประเทศนะครับใน Twitter เขาบอกว่าเป็นดอนนี่ฟานเดอเบก ไม่รู้ปั่นหรือเปล่า ยังไม่ยืนยันนะครับว่าฟานเดอเบกยิงนะ อันนี้ฟังหูไว้หูนะ ถ้าเกิดผมหาแหล่งที่มาได้ในคลิปหน้านะครับ ผมจะอัปเดตย้อนหลังให้อีกรอบหนึ่ง ส่วนคอมเมนต์ฟอร์มการเล่นนะครับนาสตีเฟนที่เป็นนักข่าว เขาบอกว่าแรดฟอร์ดดูฟิต จังหวะการเล่นดีมากครับ แล้วก็ดูเฉียบคม คิดว่าแรดฟอร์ดเนี่ย จะลงเล่นได้นะครับในเกมที่พบกับเลสเตอร์ณตอนนี้ครับยังไม่มีไฮไลท์ เนื่องจากเป็นการแข่งขันแบบปิดสนาม ไม่มีแฟนบอลเข้ารับชม คงต้องรอคลิปนะครับ ที่เป็นการถ่ายจากข้างสนามแบบรอบที่แล้วนะ ถ้ามีเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ หรือว่าลงคลิปให้ดูย้อนหลังณตอนนี้ที่อัดคลิปตอนตี 3ของวันที่ 7 เดือนตุลาคม ยังไม่มีคลิปไฮไลท์นะครับ จากข้างสนามหลุดออกมานะ อันนี้ผมเช็คแล้วยังไม่มีเหมือนเดิม ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์มา รัวๆด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง อีกหนึ่งผู้เล่นที่ชอบเซฟเก้าอี้ของโอเล่กุน่าโซชากลับมาแล้วนะครับ มาคัสแรดฟอร์ด เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าท่านเซอร์นะฮะว่าที่ท่านเซอร์ด็อกเตอร์มาคัสแรดฟอร์ด MBE จะสามารถช่วยนะโอเล่ ได้มากขนาดไหนนะครับ แรดฟอร์ดเนี่ยนะถ้าเกิดใคร นึกภาพไม่ออกนะครับว่า ทำไมชอบเซฟเก้าอี้นะโอเล่ เป็นคนยิงประตูแรกนะครับ ในการคุมทีมอย่างเป็นทางการของนาโอเล่ ยิงลูกแรกนะฟรีคิกจำได้หรือเปล่าครับหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดนะครับในช่วงฮันนีมูนตอนที่โอเล่ยังไม่ได้สัญญาถาวรที่เจอสเปอร์อ่ะนอกจากเดคีอาที่เซฟบรรลัยในวันนั้นนะครับไอแรดฟอร์ดเป็นคนยิงประตูชัยแมตช์ที่ทำให้โซชาเนี่ยได้สัญญาถาวรนะครับเจอกับปารีสที่ปาร์คเดอแปง ใครยิงประตูชัยครับ จุดโทษของใครแรดฟอร์ด ปีต่อมานะครับ ที่แมนยูซื้อแม็กควายนะซื้อวาบิซาก้าเข้ามาเป็นฤดูกาลแรกนะครับในการคุมทีมเต็มตัวของโซชา ก่อนที่บรูโน่จะเข้ามาแบกทีมนะครับ ใครยิงเซฟแต้มแมนยูบ่อยๆช่วงนั้นเนี่ยแซวกันนะ ปนแต้มทีมใหญ่แจกแต้มทีมเล็กเวลาเจอทีมใหญ่นะครับ ใครยิงลิเวอร์พูลใครยิงแมนซิตี้ใครยิงสเปอร์มันมีหลักฐานอยู่ครับไม่ใช่ผมพูดมั่วผมพูดไปเรื่อยมันมีหลักฐานอยู่ ไปหาดูได้ในไฮไลท์ <laughs> ถูกไหมครับ ไม่ใช่พูดมั่วขึ้นมา ก่อนจะเจ็บหลังอะไรก็พักยาว แล้วก็ปีล่าสุดนะครับแรดฟอร์ดเนี่ย ช่วงต้นซีซั่นที่กรีนวูด มีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจใช่ไหมครับคาวานี่ยังไม่ฟิต นอกจากบรูโน่นะฮะก็มีแรดฟอร์ดนี่แหละที่แม่งยิงบ่อยๆ หลักฐานอยู่ในไฮไลท์ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับสามารถไปตามดูได้ search เอาใน YouTube อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องมารอดูว่ามาคัสแรดฟอร์ดจะช่วย โอเลกุน่าโซชาไม่ให้ตกงาน ได้นะครับมากมายขนาดไหน แต่ผมบอกเลยว่าต่อให้ได้แรดฟอร์ดมาถ้ากองกลางกองหลังมึงยังเสียประตูง่ายๆอีกก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีประโยชน์ นะครับ มึงต้องห้ามเสียประตูก่อนเกมรุกจะทำให้เราชนะ แต่เกมรับเนี่ยจะทำให้เราเป็นแชมป์ฮัลโหล และเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ